โยสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Ultraman Hero Beyond Time นะทุกชมนะอันนี้ก็เป็นเกม Ultraman ของจีนนะครับ เปิดมาใหม่นะ เป็นแบบว่าแนวต่อสู้ PVP เลยนะท่านผู้ชมนะสวยนะครับ ภาพสวยแล้วก็เล่นได้ดีด้วยนะครับ เกมนี้นะครับไปโหลดกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะ เป็น Android นี่จะโหลดผ่านแอป TapTap จีนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ iOS ก็ย้าย store ไปโหลดที่ประเทศจีนนะ ผมต้องบอกก่อนเลยว่าเกมนี้นะครับจำเป็นต้องใช้ VPN ในการเข้าเล่นนะ เป็นVPN จีนนะครับ อันไหนก็ได้นะ แต่ว่าของพี่เนี่ยใช้ UU Booster นะจะ ping ต่ำแล้วก็เข้าง่ายนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากเติม VPN UU Booster เนี่ยอันนี้พี่รับเติมอยู่นะครับทักมาในเพจ BIGCOKE NO.1 นะครับส่วนเติมเกมเนี่ยไปเติมได้ที่เว็บ Richman Shop เลยนะจ้าคนดูลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปทั้งลิงก์โหลดแล้วก็ลิงก์เติมเกมแล้วก็ลิงก์ เติม VPN นะท่านผู้ชมนะไปคนดู let's go ลุยฮะ ไปเนี่ยเราจะมาเล่นให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชมหมูภาพสวยนะ อันนี้ผมเล่นบนมือถือ ROG Phone 7 นะจ๊ะน้องๆ ไม่อยากจะโม้ลุยครับหวานเจี๊ยบโอ้ย อันนี้เราไม่พอคนดูเราต้องอัพตัวละครเราเพิ่มสินะ ก็อย่าดู ปึ๊บอัพก่อนใส่การ์ดลงไปครับ นี่การ์ดบัคเคมบีว่ะคนดูหวานเจี๊ยบ ไปลุย มันจะมีค่าพลัง damage นะ ของตัวเราเท่าไหร่ ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ ลุยก่อน หวานเจี๊ยบบักเข้มบีเฮ้บวย วู้ฮู้ นี่มาแล้ว โอ้ตัวเบิ่มเลย มาเลยครับ บักเข้มบี อย่า skill ไปก่อนสวยหลบครับสวย ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบแนว idle นะท่านผู้ชมนะจัดทีมต่อสู้ tactical อะไรพวกนี้นะแต่นี่มันไม่ค่อยมีแบบแนว PVP แบบนี้นะ อันนี้มันจะเหมือนแบบOne Piece Fighting Path นะเฮ้ย One Piece Pirate ผมจำชื่อไม่ได้ของจีนกันแล้วก็นารูโตะนะท่านผู้ชมนะนารูโตะโมบายปิ้ว
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย
ไปเอาดิ สวย มาดิครับบักคิมบี บักคิมบีสวยจับเวียงครับ นี่ เรามีเวลาต่อสู้ประมาณ180 วินะ3 นาทีนะครับ เดี๋ยว สวยฮะ skill พุ่งชน เว้ย ปึ๊บบิงนี่ไงบิงจากข้างหลังเป็นไงล่ะโดนต่อยจากข้างหลัง รถลอยหลังเป็นไงล่ะหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมจ้าสวยสวยเฮ้ยหลบได้ครับ มาดิ เนียนเนียนสวยแตกหวานเจี๊ยบเอ้านึกว่าจะเก่งโอ้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นี่ว่า โอ้ไม่ไหวเลยนะ <laughs> นึกว่าจะโหดกว่านี้นะครับคนดูไก่เกิน ไก่กาอาราเล่บวยเลยนะนี่คนดู วัตตาเฮกบักคิมเบะกูแตกแล้วไปลุยกันต่อ ต้องอัพเพิ่มนะคนดู เนี่ยบางตัวเราต้องอัพ skill อะไรพวกนี้เพิ่มนะครับ สวยใส่การ์ดเข้าไปครับ โจเด เพื่อเพิ่ม พลังนะครับท่านผู้ชมนะให้กับตัวเรา นี่ใส่การ์ดมาแล้ว มาเลยจับ ลุย วู้ Take it easy bro ว้าว มาดิครับ เฮ้ย สวย นี่ มาดิสวยสวย skill นี่แน่ บักคิมบิอย่างนั้นเหรอเอาดิ บักคิมบิเหรอหืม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 อุ้ย เจ็บเจ็บ เจ็บนี่แน่กำปั้น นี่แน่กำปั้น สวยมาดิ skill ครับ หวานเจี๊ยบอย่างนี้เวียงสวยเอาปวดตาปวดหน้าปวดตาโดนมึงโดน ระเบิดดวงอาทิตย์ หยอ สวยเอาดิ จ้ะหุยหางมันขาดคนดูสวยแล้วเรียบร้อยเลือดเหลือ30กว่าโอ้โอ้ นี่ สวย skill ครับหมัดตรงนี่แน่หมัดตรงอัดท้องบอกเลยว่าเจ็บ ดันครับสวยนี่แน่นี่แน่ บักคิมบิเจ้า นี่แน่มาอัดเข้าไปสวยเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนผมจะใช้ ulti มันใช้หางสุดเหลี่ยม นี่ อุ้ย กาจะใช้ ulti ซะหน่อยไม่ทันแล้วเรียบร้อยมันแตกก่อน เสีย เฮ้ย หอ โหดจัดหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมจ้า มาเว้ย ด่านต่อไปฮะ เอ้ยผมยังสู้ไหวแสดงว่าผมอัพการ์ดมาเมื่อกี้แบบ พลังเพิ่มขึ้นเยอะนะ <coughs> มาเลยจับบักเข้มบี วิ โคตรึงโคตรึงบักวันด้าบักคิมบีนี่ สวยใส่เลย สวยสวยไม่ต้องลุงไม่ต้องลุงไม่ต้องลุง ไม่ต้องลุงหวานเจี๊ยบ โคตรตรึงหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมจ้าตรึงเปรี้ยตรึงเปรี้ยนี่แน่โคตรตรึงโคตรอันตรายสวยใส่ครับ skill ซะหน่อยอ๋อ จับเวียงครับมาจับเวียงบักเข้มเบะ สวยเก็บ skill ulti ไว้ เก็บ skill ulti ไว้ใช้กับคนที่ชอบ ไอ้นะคุยเลือดผมลดมา ปึ๊บวิ่งก่อน เข้าข้างหลังปัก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 อ๋อ จะ นี่หมัดตรงเป็นไงล่ะสวยลอยเลยนะครับลอยเลยครับสวยลอยลอยยาวๆลอยยาวๆลอยชายยาวๆสวยไอ้ชายไอ้ชายนี่แน่นี่แน่บักคิมบีเจ็บปะดิ สวยอุ้ย อุ้ย นี่ เสริมพลังสวย โดนนี่แหละลูกไฟบรรลัยกันหอบักเข้มเบ ปิ้ว เรียบร้อยครับ บ้ากันอย่าลูก อุ้ยจ๋อแรง โหดจัดรัสเซียไนจีเรีย เย้ มาคนดูไปกันต่อ นี่เราโอ้เราอัพการ์ดได้ด้วยนี่มา ว้าววิอัพเลเวลการ์ดว่ะ ไม่รู้คนดูมันคือการ์ดอะไรผมอัพไว้ก่อนของน่าจะดี นี่ ของรางวัลนะรับของรางวัลแป๊บ สวยฮะ ชอนอยู่ในชีวิตของเธอได้ไหมเอ้ยโอ้สุ่มการ์ดเลยครับอย่างนี้กาชาปอน สวย อะไรก็ได้พี่ ว่าแต่เฮกเอาได้ชิ้นส่วนตัวละครมานะครับเอาไว้อัพ คืออะไรอ๋ออันนี้แชร์นะฮะแชร์ เย้ ไปลุยกันต่อ นี่อะไรนี่เป็นเติมนะท่านผู้ชมนะนี่ damage ของเราอยู่มุมบนซ้ายมือนะครับนี่ 2,500 นะตัวนี้ ไป ลุยครับด่านต่อไป เย้ระดับ level up อีกแล้ว หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมครับฟูเฮ้ยตีบวกตัวละครได้ด้วยเหรอคุณดู ตีบวกการ์ดเฉยๆใช่ไหม อู้ ตีบวกการ์ดคนโหด 3,000 กว่า การ์ดม่วงเรา ไม่ม่วงก็สี let's go นี่เล่นตาม quest นะหุ้ยเจอบอสใหญ่ไหวไหมวะเนี่ย โอ้ไม่น่าไหวนะนี่บักคิมบิเรา up ก่อน สวย สวย up ให้ตัน up ให้ตัน เอาให้หมดทุกสาย up ขั้น up ขั้น หือยังเหลืออีกเหรอ รถบอมีน้ำมันแล้วนะพี่ ไหนอีกอัพโหลด เราปกติเราใช้ตัวไหนสู้วะ2,700ตัวนี้ใช่ไหม แป๊บนึง ผมเอาการ์ดใส่ก่อนเลย นี่แหละ ย้ายมาใส่ตัวนี้แหละ เป็นเท่าไหร่ 3,000 โอ้โหเว้ย damage ไหวแล้วไปลุย <coughs> damage ไหวแล้วที่เหลือก็ฝีมือแล้วอย่างนี้ มาเลยจ้ามาคิมเบะ หือ นี่ เอาเว้ย โลกคู่ขนาน แห่งลาวานี่โดนโดน เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ นี่ขมีขแมขโมยขมิน สวย มวยปีเปยเปยนี่แน่บักเข้มเบะเรียบร้อยครับบักเข้มเบะบักวันด้าเข้มเบะเฮ้ยอย่า มวยปีเปยเปย ขมีขแม่ขโมยขมินเรียบร้อยต่อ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 โตมาโตมาโตมาโต มาโซเปโซเรียบร้อยครับมวยปีเปยเปย สวยสวยสวย มวยปีเปยเปยบักเข้มเบะเหรออุ้ยโหแรงแรงจัดอย่าโดนครับบักเข้มเบะโดนอันตีเฮีย ปิ้วนี่โอ้โห อัดเข้าไปครับ โปรดิวบาย M16 AF16 สวยตัดตัดตัด บักเข้มเบะบักเข้มเบะ อย่าเมโรคุณอาไซโย อย่าเมเตคุณอาไซโด สวยบักเข้มเบะเข้าหลังครับสวย ใส่ก่อน ใส่ก่อนได้เปรียบนี่ใส่ก่อนได้เปรียบสวยสวยบักเข้มเบะสวยโตตาโตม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 าโบยชีโปยตูตูสวย จับเวียงจับเวียงบักเข้มเบะแป๊บอันตีใส่บักเข้มเบะก่อนฮี ปิ้วมวยปีเปยเปยแอะสิล่วงเลยครับน้อง อย่าเมโลคุเดไซโย โอเคเข้าใจแล้ว นี่เว้ย เข้าหลุมดำไปเนี่ยโอ้โหเข้าหลุมดำแบบชิวๆว่าเกินไปหรือเปล่า เอาหน่อยเอาหน่อย <coughs> อย่าเมเตะคุณไซโย มาครับวิได้กล่องอะไรมานะ อ๋อต้องเติมนะต้องเติมเฮ้ยนี่ กล่องอันนี้เอาเลยดิ80กว่าสวย ไม่รู้กล่องอะไรผมเอาไว้ก่อน นี่ดาว เย่ เติม ผมไปดูก่อนนะครับ Ultraman เหล่านี้ไอตัวนี้ตัวไหนวะที่เราเล่นบ่อยๆมันจะมีคลาสของมันด้วยนี่หว่าโอ้มีหลายตัวอยู่นะเนี่ยโอ้โหมีแต่ตัวเท่ๆว่ะคนดู เอาหน่อยเอาหน่อย นี่ อันนี้1,400อันนี้1,200รวมพลังทีมเรานะท่านผู้ชมนะ อันนี้ไอเนี่ยฟาร์มจัดเต็มใน2,500ตัวเดียวเลยเนี่ยคนดู มา อัพดิ นี่ปลดขั้นครับสวย เอาหน่อยเอาหน่อย อะไรอะ ลุยดิครับ ไม่รู้ด่านอะไรลงไปก่อนหมวยปีเปรยเปรย เย้ นี่ โอ้ โหไม่น่ารอดคนดูไม่น่ารอดน่าจะแพ้นั่นว่าแล้ว ออกไม่ไหวไม่ไหวตัวนี้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว ไม่ไหวต้องถอยนะฮะ แป๊บนึงนะคนดูฟึบเข้าตรงนี้ก่อน เดี๋ยว ชึบ อ๋อนี่มันเป็นซ้อมนะผู้ชม ด่าน3นี่ผมเวลยังไม่ถึงนะต้องคะแนน 3,600 แน่ๆเลย คิดว่าจะต้องอัพตัวเพิ่มนะท่านผู้ชมนะ แป๊บนึงผมมาดูก่อน มาล่าต้องมาล่าการ์ดแน่ๆเลย เอาหน่อยเอาหน่อย อันนี้จะเติมนะคนดูนะเฮ้ยโอ้โหกระชับปอนโอ้ชุดโคตรเท่เลยว่ะ โอ้เท่จัดเลยครับพี่ ฟึบ จริงด้วยผมคิดว่าน่าจะต้องไปอัพตัวนะเดี๋ยวผมขอดูก่อน นี่ สวย 3,000 กว่าแล้ว 3,500 แล้วนี้มาแล้วว่า เอาหน่อยปลดขั้นนี่ครับ เดี๋ยว ด่านมายังนี่มาคนดูโอ้ยสู้ไม่ไหวนะเนี่ย3/3 3/6นี่ผมต้องเปลี่ยนตัวนะครับต้องเปลี่ยนตัวเข้านะ 3,500 มันโหดกว่าก็จริงนะแต่ว่ามัน เอาตัวนี้ลงก่อนตัวแรก นี่ตัวนี้โหด คนดูแป๊บนึง นี่ยัดตัวนี้เข้า 5,000 กว่าสวย ลุยเลยครับ น่าจะไหวนะ ยาเมเตคูดาไซโย มาเว้ย สวยโอ้โหตีแทบไม่เข้าคนดูผมบอกเลย อันนี้แม่งถึกจัดเลยว่ะ อุ้ยเผื่อใช้ยา โอ้ตีโคตรแรง อุ้ยสู้ไม่ไหวนะนี่คนดูออก เออสู้ไม่ไหวอันนี้โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้าตัวเกม Ultraman Hero Beyond Time นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำยาจะคลิปไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมทำสอนไว้แล้วนะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า